นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน งามวินัยในตนเลิศล้นนัก ย่อมเป็นหลักยั่งยืนทุกพื้นฐาน วางรูปแบบแยบยลเกิดผลงาน พร้อมประสานสังคมสุขร่มเย็น ดาบคมที่ไร้ฝัก ลูกระเบิดที่ไม่มีสลักนิรภัย ย่อมเกิดโทษแก่ผู้เป็นเจ้าของได้ง่ายฉันใด ความรู้และความสามารถ ถ้าไม่มีวินัยกำกับแล้ว ก็จะมีโทษแก่ผู้เป็นเจ้าของได้ฉันนั้น วินัยเริ่มที่บ้าน สอนลูกหลานให้มีระเบียบวินัย มีนักวิชาการชื่อดังของโลก ได้จัดอันดับประเทศที่น่าอยู่ บ้านเมืองที่น่าอยู่ คือครอบครัวต้องอบอุ่นและเข้าใจกัน เด็กยุคใหม่วิสัยทัศน์กว้างไกล ต้องหล่อสวยด้วยศีล เท่ด้วยปัญญา สง่าด้วยระเบียบวินัย ระเบียบวินัยไม่ใช่มีไว้เพื่อเก็บเข้าลิ้นชัก ไม่ใช่เขียนติดไว้ข้างฝาเท่านั้น แต่ระเบียบวินัยจะต้องพิมพ์ไว้ในดวงใจ เก็บรักษาไว้กับชีวิต ระเบียบวินัยคือกลไกในการอยู่ร่วมกันคือ ไม่โหดร้าย ไม่ใจอยาก ไม่มากรัก ไม่ปากชั่ว เรียกว่ามีศีลห้า ดังต่อไปนี้ 1. ไม่โหดร้าย คือไม่ฆ่า ไม่เบียดเบียน ขี้โกรธ ขี้โมโห แสดงว่าอีโก้ของคุณมีปัญหา จงมองตนเองเพื่อแก้ไข มองคนอื่นเพื่อให้อภัย จงรักกันในข้อดี ให้อภัยในข้อเสียของกันและกัน อาชญากร อาชญากรรม รับรองจะไม่มีวันเกิด ถ้าทุกคนไม่ละเมิดศีลข้อที่1 2. ไม่ใจอยาก คือไม่อยากได้สิ่งของของผู้อื่น ด้วยอาการแห่งขโมย ใจที่อยากหาเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ ใจที่พอแม้ไม่มีก็ไม่เคยขาด ชีวิตที่ยุ่งยากเพราะมีความอยากมากเกินไป 3. ไม่มากรัก คือไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่เป็นหญิงเจ้าชู้ชายหลายใจ คนให้เลือกนั้นมีมาก แต่ที่หายากคือคนที่รักเราจริง คู่รักบางคู่เกิดมาเพื่อเป็นคู่ทุกข์คู่ยาก แต่บางคู่ คู่กันหรือคู่กรรมกันแน่ ก็ยังสงสัย แรกๆคบกันก็เข้าตา วันต่อมาก็เข้าใจ แต่พอนานๆไปก็เข้าทาง พอจืดจางก็เข้ากันไม่ได้ ทางใครทางมัน เป็นไปตามสัจธรรม อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา 4. ไม่ปากชั่ว คือไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ คนมีศีลเขาจะไม่พูดไร้สาระ คนมีธรรมะเขาจะไม่พูดเหลวไหล พูดดีทำให้ศัตรูกลายเป็นมิตร พูดไม่คิดทำให้มิตรกลายเป็นศัตรู วันนี้มีโอกาสพูด จงพูดให้ดีๆ วันนี้มีโอกาสทำ จงทำให้ดีๆ วันนี้มีโอกาสคิด จงคิดแต่สิ่งที่ดีๆ เพราะบางทีพรุ่งนี้อาจไม่มีจริง 5. ไม่มัวเมา คือไม่ดื่มสุราเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ภัยที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนไทย คือภัยที่เกิดจากน้ำท่วม ไฟไหม้ ผีหลอก น้ำท่วมคือน้ำจากน้ำเหล้า ไฟไหม้คือไฟบุหรี่ ผีหลอกคือผีการพนัน ในปีหนึ่งหนึ่ง คนไทยตกน้ำตายเพียงไม่กี่ราย แต่คนตกน้ำเหล้าตายนี่สิน่ากลัว ปีละหลายแสนคน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ระเบียบวินัยร้อยใจคนในชาติ สิ่งที่ทำให้ผู้คนรักใคร่สามัคคีกันมากที่สุด ไม่ใช่กีฬาสี แต่มันคือสีมัคคาสามัคคี เมื่อเรารักษาศีล ศีลจะรักษาเรา ชีวิตไม่สูญสิ้น ทรัพย์สินไม่สูญเสีย ผัวเมียไม่ถูกนินทา วาจาไม่ถูกตำหนิ สติไม่ถูกทำลาย ประเทศที่มีประชากรอยู่ดีกินดี มีความปลอดภัย คือประเทศที่มีศีลคอยนำ มีธรรมคอยหนุน เป็นเกราะป้องกัน เป็นยันคุ้มครองชีวิต ไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ถ้าคนในชาติขาดระเบียบวินัย โควิดจะถามหา ป่าช้าจะถามถึง ระเบียบวินัยใดๆ ก็ไร้ค่า ถ้าไม่ทำ ระเบียบวินัยใดๆ ก็มีค่า ถ้าเราทำ โลกก้าวหน้า พสุธาก้าวไกล เมืองไทยสงบร่มเย็น อย่างแน่นอนค่ะ